โอ้ ดู ไอ้นี่มันครึ่งกระบะแล้วนี่ใช่ไหม
ขึ้นกระบะเลยอะ
โอ้หยับนะ ดินแบบนี้นี่ทุก คนขับหกล้อทุก แสะครึ่งวันอ่ะ โอ้ หยับ ต้องจอบ
ว่าจะไปหาซื้อสักอันอยู่เลยพี่
ถ้าจอบมันง่ายอยู่ เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม มาดูหน้างานเจ้าส้มลายครับ โอ้ ต่อหมอความลั่นจะนาบ นี่ งานปากบอ รถทอทงครับครึ่งกระบะเหมือนกันครับ วิ่งทีละ2คันครับรถมี4คัน วันนี้จารย์ชูกลับมาแล้วครับ ตักไม่ได้หยุดเลยครับงานนี้ เอาขึ้นมาเสียนนท์ 6M61 ครับ225เยียบ เอา ใครมานั่น รอบนี้ครับ โอ้มวยถูกคู่อยู่20กับ225ครับ ต่อหมอความ ถอยไป โอ้ เสียงเกียร์ถอยนี่ ดังดี จารย์ชูไปหว่านข้าวมาครับวันเดียวเสร็จ ไวมาก เมื่อวานผมก็หว่านเหมือนกัน แต่ว่าจ้างเขา อู้อากาศร้อนมากเลย วิ่งคนละ15เที่ยวครับแล้วก็สลับกัน เมื่อวานเขาขุดตรงไหนตรงนี้หรือเปล่า เมื่อวานผมไม่ได้มา ไป โอ้ยจอกแท้ <laughs> จอกแท้จอกแท้ รถไม่มีแรง เอาไปวิ่งซื้อแกงไป วิ่งใกล้ๆครับประมาณ100 เมตร งานหลวง รถดำก็น่าจะ50 บาทแหละ วิ่งประมาณนี้ ราคาไม่เกินนี้หรอก ฝุ่นตลบเลย เจ้าส้มลายนี่ทำงาน ไม่ได้หยุดนะ จากโคกหนองนาก็มางานปากบ่อ นี่มีทีมงานช่างมาถ่ายรูป งานเริ่มจะหมดนะ เพราะว่าหน้าฝนช่วงนี้หน้าทำนาแล้วด้วย ชาวบ้านเริ่มจะหว่านข้าวแล้ว ที่ขุดเริ่มจะหายาก ต้องหางานหนองแล้ว ลงหนอง งานคิว งานชาวบ้าน หายากแล้วช่วงนี้ ทีมงานแฝดสามด้วยนี่พ่อเขามีแต่แฝดสามครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดหลวงปู่ฤทธิ์ครับอำเภอกระสังครับ วัดดัง หวานนี่ ไหวยับแล้ววะ โอ้ เป็นไร ดีดบ่ เดี๋ยวพาไปดู เขาขุดกันยังไงครับดูหน่อย เอ๊ะเมื่อวานก็ขุดตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แหละ โอ้ เมื่อวานนี่ล้วงสุดบูมเลยตัวนี้ โอ้น่าจะเอาดินออกให้เป็นรูปสระนะ ไป เดี๋ยวพาไปดูที่เทกัน เสียนนท์นี่งานหมดแล้วบ่เนี่ยเขาวิ่งอยู่นี่ ปกติเสียเล็กนี่งานเยอะนะ โอ้กระเดาคลัง โทรศัพท์เริ่มจะร้อนแล้วตอนนี้ โอ้ไม่ไหว พอแล้วไป สบายสบายครับ ไปดูที่เทกัน นี่ครับหน้างานเท โอ้ เหล่าน้อยเหล่าน้อย เหล่า ไอโบให้ติดลมหน่อยดิ โบให้ติดลมหน่อย โอ้ดู นี่ประมาณ5เที่ยวครับติดกระบะเต็มเลย เทปั้นคู กันน้ำครับ ขับโดย จานโอ กับเจ้ายันมา49แรงม้า เฮ้ย ว้า โอ้ <laughs> โอ้เหรอยับไปเลย ให้ถอยยาวมานี่เลย ตอบหมอความอ่ะ ไม่รู้เขาเอาสูงขนาดไหน น้ำเยอะครับโซนนี้ครับ นี่ ติดลำเรียกอะไรลำน้ำชีครับ
ลุงอ่ะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยลุงเนี่ย
เหยียบเหยียบหน่อย โอ้กลัวอะไร ไปโกอยู่ตรงนี้เอง15 เที่ยวก็เต็มกระบะแหละ จอดแซะทีเดียว เอากว้างขนาดไหน เอากว้างไหม
ฮะ
เอากว้างขนาดไหน
อะไรนะ
เอากว้างขนาดไหน
แล้วบนได้4 เมตรอ่ะ
โอ้4 เมตร
แล้วต้องทำตีนใหญ่ๆก่อน กั้นน้ำเนาะต้องทำใหญ่ๆตีนใช่ไหม
ใช่ กั้นน้ำ แสดงว่าน้ำมาแรงมากตรงนี้ เอาปิดท้ายกับรถเซียนนนท์ครับ ยังไม่เคยได้ฟังความลั่นของเขาเลยนะ
ตรงนี้เป็นคลองแรกแหละ ตรงคลองแรกอ่ะคลองแรก
มาเลย เอา ตัวนี้24 วาล์วครับ เสียงท่อนี่จะเพราะมากถ้ารถ24 วาล์วอ่ะ แจ๋ว เอาคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ